ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการ DeliveryNews อีกแล้วนะครับผมรายการที่จะมารวบรวมข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมในวันนี้นะครับหนึ่งก็มีข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะครับผมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเรื่องอะไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับวันนี้นะครับเห็นไหมใส่เสื้อ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับของ Shopee Food นะครับเป็นเสื้อที่ ไม่ใช่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นเสื้อแขนเป็นเสื้อยืดนั่นเองนะครับบอกได้คำเดียวว่าเดี๋ยวหนึ่งจะไปใส่เป็นโกไว้เล่นฟุตบอลนะครับแบบมันเหมาะสมมากเลยนะที่ไปใส่เป็นโกเป็นเสื้อโกอ่ะเสื้อโกแขนยาวนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ข่าวอะไรกันบ้างนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับข่าวแรกเลยนะครับเป็นของ Line Man นะครับผมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Line Man นะครับเหมือนดีลกับ True Move H นะครับผมก่อนหน้านี้นะครับก็มีโปรของ d t แทไปแล้วนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ Line Man นะครับก็มีโปรของ True มานะครับโปรโทรศัพท์ของ True Move นั่นเองนะครับโปรคร่าวๆนะครับก็เน็ต 4G 15 เมกะบิตราคา 399 บาทต่อเดือนนะครับก็คือแล้วก็ 5G ความเร็วสูงสุด 1,000 เมกะบิตนะครับที่ 10 กิกแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่าย 400 นาทีนะครับผมอันนี้ในโปรระดับ 399 นะครับแต่โปรที่เขาออกมาให้กับไรเดอร์ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับนั่นก็คือโปร 899 นะครับก็ถามว่าแพงกว่าค่ายอื่นไหมเขาบอกว่าแพงกว่าค่ายอื่นนะครับเพราะว่าโปร 899 นี้นะครับผมก็จะ 4G ไม่จำกัด 5G ไม่จำกัดนะครับแล้วก็โทรไม่จำกัดนะครับโทร 5 ครั้งต่อนาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ดู True ID ฟรี 12 เดือนนะครับซึ่งหนึ่งก็หาประโยชน์จาก True ID ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้ดูละครในทีวีหรือว่าดูอะไรในแบบทีวีส่วนใหญ่หาดูใน YouTube เอานะครับก็ลองไปดูได้นะครับสำหรับโปร 5G Rider นะครับ Unlimited นะครับความจริงเขามีโปรราคา 499 กับ 599 ด้วยนะครับแต่ว่าโปรนั้นก็จะเป็นโปรโทรไม่จำกัดเหมือนกันอันนี้ถึงหนึ่งว่าอกคุ้มนะครับในราคา 499 เพราะว่าได้เน็ต 4G และ 15 เมกะบิตแบบไม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็ 5G แบบความเร็วสูงสุด 1,000 เมกนะครับก็คืออันนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับที่ 20 กิกนะครับถ้าเราไปใช้ 5G 20 กิกหมดเนี่ยอาจจะโดน down speed ลงมาเหลือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะลด down ลงมาเหลือ 4G นั่นเองนะครับแต่ว่าโปร 499 นี้นะครับจะโทรฟรีไม่จำกัดนั่นเองนะครับ 5 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับผมสำหรับ Line Man นะครับไม่มีเรื่องของตัวเองนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Line Man นะครับมีแค่อัปเดตเรื่องโปรโมชั่นของค่ายโทรศัพท์เข้ามาเท่านั้นเองนะครับข่าวที่2นะครับอยู่กับค่ายสีเหลืองไม่ใหม่แล้วนะครับผมนั่นก็คือ Robinhood นะครับสีเหลืองม่วงนั่นเองนะครับ Robinhood นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเขาได้เปิดอบรมนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นไรเดอร์ของทาง Robinhood นะครับแต่มีเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือนะครับคนที่จะเปิดอบรมหรือว่าเปิด ID ได้นะครับต้องเช่ารถไฟฟ้านะครับระยะสัญญา 90 วันนะครับถึงจะเปิดได้สำหรับคนที่ส่งเอกสารไปแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้ส่งเอกสารไปแล้ว แล้วก็รอวันอบรมนั่นเองแล้วเราไปเห็นว่าวันอบรมมันมีแล้วเราไปกดเลือกวันอบรมนะครับเราไม่สามารถอบรมได้นะครับเพราะว่าเป็นโปรสำหรับคนที่เช่ารถไฟฟ้าเท่านั้นและก็สัญญา 90 วัน นะลองไปติดตามดูในกลุ่มกูขับ Robinhood ได้นะครับข่าวที่3นะครับเป็นของ Lalamove นะครับความจริงหนึ่งไม่ค่อยได้อัปเดต Lalamove นะครับเพราะว่า Lalamove เนี่ย เป็นงานส่งของซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเราก็มี ID อยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งก็เลยมาอัปเดตให้ฟังสักนิดนึงนะครับ Lalamove นะครับประกาศ 2 เรื่องนะครับเกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องแรกนะครับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ CS นะครับอาจจะเนื่องด้วยมาจากที่ไรเดอร์นะครับบ่นนะครับว่าติดต่อ CS ค่อนข้างยากนะครับเขาก็เลยแบบว่าออกแถลงการมาว่าก็เดี๋ยวทางทีมงานนะครับเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพื่อที่จะ พี่ๆจะได้ติดต่อใช่สะดวกนะอะไรแบบนี้นะครับส่วนเรื่องที่2นะครับการใช้แอปพลิเคชันดัดแปลงนะครับเขาก็ออกมาเตือนนะครับถ้าเราพบเห็นการใช้โปรแกรมช่วยรับงานหรือว่าโปรแกรมอะไรที่ดัดแปลงต่างๆถือว่าเป็นการทุจริตเราก็จะแบนทันทีนะถ้าตรวจพบนะแต่ถ้าเกิดไม่ส่งผลเสียต่อบริษัทเราก็จะไม่แบนคุณนะเพราะว่าคุณก็ยังส่งงานให้อันนี้หนึ่งเติมเองนะครับผมความจริงเขาก็จะแบนนั่นแหละแต่หมายถึงว่าก็มันไม่ได้ส่งผลต่อบริษัทโดยตรงไงเพราะว่าพวกไรเดอร์แข่งกันบางคนใช้โปรแกรมรับงานกันนะครับแต่ว่าอีกคนไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลเสียต่อบริษัทโดยตรงมันก็เลยแบบไม่ได้โดนแบนรวดเร็วขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณไปโกงพวกค่ารอบทางแอปพลิเคชันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแป๊บเดียวนะครับคุณจะโดนแบนแน่เลยนะครับแต่โปรแกรมโกงเนี่ยก็ต้องรอตรวจสอบจนกว่าเราจะเจอนะคะอะไรแบบนี้นะครับเขาก็แจ้งมานะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับ Lalamove 1ยังไม่ได้ไปกดงานให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวว่างๆจะไปกดงานให้ทุกคนดูนะครับว่าช่วงนี้กดยากหรือว่ากดง่ายหรือเปล่านะครับต้องลองไปดูแล้วกันนะครับข่าวที่4นะครับเป็นของน้องหมีสีชมพูนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับหมีสีชมพูเปิดรับสมัครไรเดอร์ที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับอันนี้หนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าชลบุรีเพิ่งมี foodpanda หรือว่ามีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งจำไม่ผิดเหมือนจะเพิ่งมีหรือเปล่าเพราะถ้าหนึ่งจำไม่ผิดชลบุรีจะมีแค่ Grab กับ Lalamove Lineman ก่อนหน้านี้นะครับก็ตอนนี้ชลบุรีนะครับ foodpanda นะครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับผมซึ่งนะครับทาง foodpanda นะครับเขาจะเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 กันยายนนี้นะครับก็คือที่ foodpanda Hub ชลบุรีหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อนๆลอง search ไปดูได้เลยนะครับใน map นะครับสำหรับคนที่อยู่ชลบุรีนะครับตอนนี้สมัครได้แต่กรุงเทพนะครับน่าจะยังสมัครได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า foodpanda เนี่ยคนออกเยอะเหมือนกันและคนเข้าใหม่ก็เยอะเอาง่ายๆว่า foodpanda เป็นค่ายที่เปิดรับตลอดแทบจะทั้งปีนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าทำไมนะครับเพราะว่ามันหลายๆอย่าง foodpanda มันแบบเป็นงานที่หนักนะครับแล้วก็เป็นงานอิสระที่เหมือนงานประจำนะครับสำหรับคนที่ขับ foodpanda รู้กันอยู่นะครับบางทีเนี่ยเจอออเดอร์ผีบ้างเจออะไรแบบระบบมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้บางคนเข้าไปวิ่งในช่วงแรกก็อาจจะเข้าไปวิ่งเพื่อหารายได้แต่บางคนนะครับเข้าไปวิ่งในช่วงแรกนะครับเพื่อหารายได้นะครับแต่เมื่อแบบค่ายอื่นเปิดรับสมัครหรือว่าเจอค่ายที่แบบดีกว่า foodpanda ก็เลยออกไปขับอย่างอื่นแทนนะครับเขาเลยเปิดรับคนเรื่อยๆนะครับต่างจากค่ายอื่นนะครับที่ตอนนี้แบบปิดรับคนไปแล้วแล้วก็ไม่ได้รับคนแล้วนะครับในกรุงเทพนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองขับ foodpanda นะครับข่าวที่5นะครับข่าวสุดท้ายนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือเสื้อที่1ใส่อยู่นั่นเองก็เป็นข่าวของ Shopee Food นะครับ Shopee Food นะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาเปิดตัวมาในแบบเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเปิดค่ารอบมาที่ 36 บาทแป๊บเดียวเจอคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะครับแบบไม่ได้คอมเมนต์ที่ดีนะครับแต่เป็นคอมเมนต์แบบที่แบบค่ารอบต่ำค่ารอบนู่นนี่ต่ำกว่าค่ายอื่นในท้องตลาดจน Shopee แบบทนไม่ไหวต้องกลับไปทำค่ารอบมาใหม่นะครับจนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาก็เปิดตัวค่ารอบใหม่นะครับซึ่งค่ารอบเริ่มต้นของเขานะครับอยู่ที่ 40 บาทนะครับซึ่ง 40 บาทนี้นะครับฟังดูอาจจะเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับแต่ว่า 40 บาทของเขานะครับเขาจะมีคะแนนพวก S point นะครับหรือว่า incentive ของเขานะครับก็อารมณ์คล้ายๆคนที่เคยขับ Grab นะครับจะมีค่า incentive เข้ามานะครับถ้าเกิดคุณขับในช่วงเวลานี้คุณจะได้ค่า incentive นะครับเขาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่หนึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากเปิดตัวไปสักพักผ่านไปในหลาย ๆ เดือนหลาย ๆ ปีเหมือน Grab เนี่ย incentive จะลดหรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่า Grab นะครับ incentive ตอนแรกก็ดีนะครับแล้วก็ค่อยๆ ลดลงมาจนหาระดับมาตรฐานของตัวเองเจอนะครับก็เขานะครับได้กลับไปทำการบ้านมานะครับแล้วก็เปิดค่ารอบใหม่นั่นเองนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ0-3 กิโลเมตรแรก 40 บาท 4 กิโลเมตร 42 บาท 5 กิโลเมตร 44 บาทนะครับแล้วก็ 5 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับเฉลี่ยเพิ่มกิโลเมตรละ 8.5 บาทต่อกิโลนะครับก็คือนั่นแหละการบ้านใหม่ของเขานะครับเขาเลยกลับไปทำนะครับเขารับ feedback จากคนที่คอมเมนต์เนี่ยไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รับ feedback จาก1ไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า1เนี่ยเดี๋ยวจะได้มีร่วมงานกับ Shopee Food นะครับในเดือนหน้านั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการสมัครการขับรถแล้วก็รีวิวอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับมีมาหมดแล้วนะครับตอนนี้1ได้มาครบหมดแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับเดือนหน้านะครับก็วันนี้1ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของ1ด้วยนะครับข่าวในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับทุกคนวันนี้1ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับทุกคน1มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมชื่อว่าเว็บไซต์1นะครับ .com นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับภาษาไทยนะครับ1นะครับ .com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลนะแยกไว้เป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนแล้วนะครับในการขับ Delivery ต่างๆนะครับแยกไว้เป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยกว่าใน YouTube แน่นอนนะครับ1เลยทำเว็บไซต์ขึ้นมาเองนะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ1นะครับ .com เข้าไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆ